ชายอ้วนคนหนึ่งกำลังปีนขึ้นไปซ่อมหลังคาเขาถือเลื่อยไฟฟ้าอยู่ในมือแต่เลื่อยนั้นหนักมากจนเขาทรงตัวแทบไม่ได้อยู่หลายครั้งทันใดนั้นเขาก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาเขามัดเลื่อยไว้ด้านหลังเอวของตัวเองแต่เขาลืมไปว่าเลื่อยยังเปิดอยู่เลื่อยค่อยๆตัดบันไดออกเป็นสองท่อนทีละนิดแต่ชายอ้วนก็ยังปีนขึ้นไปจนถึงด้านบนได้อย่างทุลักทุเลพอขึ้นไปถึงเขาดันทำให้เพื่อนร่วมงานตกใจเพื่อนของเขาตกตะลึงรีบแย่งเลื่อยไปจากมือและเพราะความโมโหก็ฟาดเลื่อยเข้าที่หัวชายอ้วนหลายครั้งหัวของชายอ้วนเริ่มเป็นเงามันแต่เลื่อยกลับหักแทนเพื่อนยังคงโมโหมากเขาหยิบค้อนขึ้นมาและเหวี่ยงเต็มแรงชายอ้วนหลบไปข้างๆทำให้ค้อนลอยออกไปในอากาศพอดีกับที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาเพื่อตรวจงานค้อนพุ่งเฉียดหัวเธอไปและตกลงไปในถังน้ำผู้หญิงคนนั้นโกรธมากเธอจึงเริ่มปีนบันไดขึ้นไปแต่ทันทีที่เห็นว่าบันไดถูกตัดไปแล้วเธอยิ่งโมโหมากกว่าเดิมในความชุลมุนนี้ระฆังใบใหญ่ที่แขวนอยู่ด้านบนก็หลุดลงมาและตกลงใส่หัวเธออย่างแรงดังตู้ทั้งสามคนมองลงไปแล้วก็รู้ทันทีว่าเรื่องมันเริ่มจะหนักขึ้นกว่าเดิมพวกเขาตกใจและรีบปีนลงมาแต่เพราะบันไดถูกตัดแล้วพวกเขาจึงเสียหลักและตกลงใส่ผู้หญิงคนนั้นทั้งคู่ทั้งสองคนเงยหน้าขึ้นไปและเห็นว่าชายอ้วนเริ่มปีนลงมาอีกครั้งพอเห็นแบบนั้นทั้งคู่ตกใจและรีบลากผู้หญิงออกมาให้พ้นแต่ดันทำให้หัวของพวกเขาชนกับหัวดับเพลิงที่อยู่ตรงหน้าทันใดนั้นชายอ้วนก็ลื่นตกลงมาจากด้านบนและทิ้งตัวลงมาทับผู้หญิงอีกครั้งดูเหมือนเธอจะหมดสติแล้วจริงๆทั้งสามตกใจรีบสาดน้ำเพื่อให้เธอฟื้นแต่กลับทำให้สถานการณ์แย่กว่าเดิมทั้งสามคนจึงรีบวิ่งไปขึ้นรถแต่ดันชนบันไดอีกอันที่ตั้งอยู่ใกล้ๆชายที่ยืนอยู่บนบันไดนั้นเสียหลักและตกลงมาทับผู้หญิงอีกคนพอเห็นแบบนี้ทั้งสามก็คิดว่าชายคนนั้นตั้งใจทำพวกเขาโมโหมากและพุ่งเข้าไปจัดการเขาแบบสไตล์มวยปล้ำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู